อ้าวสวัสดีครับ วันนี้ก็ร้านไฮเอ็นเหมือนเดิมนะครับ เราลงรีวิวเอ่อแม็ก Lenso ขอบ ยี่สิบ นะครับ พร้อมกับยาง Nitto กันหน่อยนะครับ ว่าขี่แล้วจะนุ่มไหมครับ กับ รีเจนเดอร์ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เดี๋ยวลองไปนั่งดูนะครับว่าขี่แล้วตอบสนองได้ดีแค่ไหนกับสปริงตัวใหม่โช้คตัวใหม่นะครับ ช่วงล่างของเขานะครับ รีเจนเดอร์ นะครับ ตัว สองพันแปด คือตัวท็อปล่าสุดขับสี่เลยครับตัวนี้ โอเคครับ เดี๋ยวลองขึ้นรถ ขอนั่งมาด้วยนะ
เชิญเลยครับ
ครับผม อันนี้ก็ชมหน้านะครับ เจ้าของรถ อันนี้คุณอะไรครับเนี่ย
วิสิตครับวิสิต
คุณวิสิตนะครับนะ คุณวิสิตก็ได้ออกมาวันนี้เองนะครับ ป้ายแดงๆเลย ก็ไว้วางใจไฮเอ็นนะครับนะ ได้มาเปลี่ยนยางเปลี่ยนแม็กกับที่นี่
ครับ หลายคันแล้วครับ หลายคันแล้ว
อ่ะ หลายคันเลยนะครับนะ หลายคันเลยวิสิตมาเปลี่ยนหลายคันมากนะครับนะ ก็จะมีกล้องให้ด้วยเห็นไหมครับ มองหลังคานะ เขาเรียกว่าได้ทุกมุมเลยนะครับ ของกล้องนะ ช่วงลงช่วงเลี้ยวได้หมดนะครับเนี่ยจะเห็นด้านข้างเห็นมุมอับเห็นหมดเลยนะครับนะ รีเจนเดอร์ ตัวใหม่ออกมาเยี่ยมมากเลย แต่วันนี้จุดประสงค์หลักๆก็คือเราจะมารีวิวช่วงล่างนะครับ พร้อมกับยาง Nitto ว่าใส่แล้วนุ่มแค่ไหนแตกต่างไหมอ่า เรียบร้อยครับ รถออกตัวไปแล้วนะครับ คาดเข็มขัดก่อน เพื่อความปลอดภัยนะครับ
ยูเทิร์นนี่
อ่า ยูเทิร์นใต้สะพานเลยครับ คุณวิสิต แตกต่างไหมฮะ จากมาเดิมๆจากรถ
แตกต่างครับแตกต่าง
เนาะ ยาง Nitto ค่อนข้างจะนุ่มเนาะ
นุ่ม
ครับ นุ่มหนึบด้วย
ลองขับดูสักพัก
อ่า เดี๋ยวลองขับดูระยะไกลๆนิดนึงนะครับ แค่ยูเทิร์นเดียวนะ ผมแค่รีวิวแค่ยูเทิร์นเดียว ให้เพื่อนๆได้เห็นสมรรถนะของเขานะครับนะแต่ว่านั่งสบายขึ้นครับนะ รีเจนเดอร์ เบาะก็ปรับไฟฟ้านะครับ ขึ้นลงได้ตามสบายเลยนะครับ อืมนะครับ ปรับหน้าปรับหลังโยกซ้ายโยกขวาได้หมดเลย เนื้อข้างหลังก็กว้างนะครับนะรีวิวรถให้ด้วยนะครับ หลังคาสีดำนะครับนะเหมาะกับผมมากครับ หลังคาสีดำเพราะว่าผมนี่ลูกนี่เล่นจนเปื้อนหมดแล้วนะครับ คันเก่าสีขาวนะ แต่ทำให้สีดำผมว่าผมชอบเลยนะครับ อืมนี่ครับ ตอนนี้ใช้โหมดอะไรอยู่ โหมดมันมีอยู่สามโหมดนะฮะตัวนี้
โม normal normal ครับ
อ่ามี normal มี sport นะตัวนี้ใช้ normal อยู่
เป็นโหมด
ก็ประหยัดน้ำมันนะครับ
เอ้ย sport sport มีคนไปกดสปอร์ตแล้วเนี่ย
อ่ะ อ่ะจริงปะโชว์แล้วใช่ไหม
สปอร์ตแล้วเนี่ยโชว์แล้วเนี่ย
ผมมาไปกดเองอะไร
โอ้
<laughs> นี่ครับ มีสามโหมดให้เราเลือกนะครับ นะ อยากแรงก็สปอร์ตไปเลยนะครับ นะ แต่ว่าแรงจริงๆครับ
แต่ก็ อาจจะ
ทำไมถึงออกรุ่นนี้ครับพี่
ชอบอ่ะ
อ่าชอบครับนะด้วยความชอบ
ชอบโดยส่วนตัวชอบโดยส่วนตัว
ชอบโดยส่วนตัวเนาะ
ทั้งทั้งที่ option ยังสู้ค่ายอื่นไม่ได้แต่ก็ชอบโดยส่วนตัว
<laughs> แต่ก็ยังชอบนะครับนะใจเดียวกับผมเลยนะครับ
ชอบ
นะค่ายอื่นนี่ option ไปเยอะแล้ว
อืม
แต่ว่าก็ยังชอบในความเป็นของ Fortuner นะ
Fortuner
นะครับ
และ รุ่นนี้มาเป็นแบบ ช่วงล่างมันเป็นใน รีเจนเดอร์ สไตล์ด้วย
อ่า รีเจนเดอร์ สไตล์ด้วย
ตัวนี้ที่ว่าเป็นเมื่อกี้นี่คือ
คืออะไรฮะ
คือพวงมาลัยเนี่ยเวลาเราออกนอกเลนเนี่ยถ้าเกิดว่าเลนเส้นป่าเนี่ย
ครับผม ครับผม ครับผม
มันจะเหวี่ยงกลับทันทีเลยนะ
โอ้
ตัวนี้มันจะเหวี่ยงกลับนะ
โอ้โห สามารถ
มันก็มีข้อดีข้อเสีย
คือเอาง่ายๆ เขาเรียกว่าหลับในนี่ช่วยได้ช่วยได้เลยนะ
อ่า อ่า เนี่ย
อ๋อ มันสามารถเวียงกลับมาได้เลยอัตโนมัติ
มันเหวี่ยงนะเนี่ย
โอ้ สุดยอดครับ เทคโนโลยีตัวใหม่ล่าสุดของ Fortuner นะครับ เพื่อนๆลองไปขับขี่ลองไปใช้ดูนะครับ นะ แต่ที่ผมไป test มาเซลล์ไม่ได้แจ้งผมเนี่ย <laughs> แต่ช่วงล่างนะครับ ยางนะครับ ตัวนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ เราพูดถึงยางเราก่อนนะครับนะ อันนี้เราก็จำหน่ายด้วยนะครับ ยาง Nitto นะครับ เป็นยาง Japan นะครับ ดอกก็สวยงามเลยนะครับ นะ อย่างที่เพื่อนเห็นนะครับแม็ก Lenso
โอเคอยู่นะนุ่มนุ่มนุ่ม
นุ่มนะ
ครับนุ่มกว่ายางเดิมอยู่
โอเคนะครับยางเด
ยางเดิมมันโตโยต้าจะให้เป็นดันหลบมา
ครับผม ก็มาปรับเปลี่ยนเป็น Nitto ก็เพิ่มตังค์นิดหน่อยครับ ไม่เยอะนะครับนะ ก็ได้ลายโฉบเฉี่ยวของ Lenso ไปด้วย บวกกับลาย Lenso ด้วยนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดของ Lenso บอกได้เลยว่า หล่อลงตัวแน่นอนนะครับ กับ รีเจนเดอร์ นะ เดี๋ยวเรายูเทิร์นกันแล้วนะครับนะ ผมก็ขอจบคลิปสั้นๆ แค่นี้ก่อนนะครับนะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ